สอง
ครับสวัสดีเยาวชนทุกท่านครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อไพบูลย์ อุดมเดชเป็นเจ้าวัดนักบุญเยราร์ดที่ขอนแก่นนี้ สิ่งที่อยากจะฝากฝังหรือว่าพูดถึงเยาวชนทุกๆคนก็คือ คำคำนี้ ภาษาละตินนะ Christus Vivit แปลว่าอะไรแปลว่าพระคริสต์เจ้ายังคงมีชีวิตชีวาอยู่ในชีวิตเยาวชนของพวกเราต้องมีหลัก ตากหลักในการดำเนินชีวิตต้องมีเพื่อนในการดำเนินชีวิตถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีใครเป็นเพื่อนดำเนินในการดำเนินชีวิตของเราคุณพ่อก็อยากจะฝากว่าคิดถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ให้พระองค์เป็นเพื่อนในวัยเยาวชนของพวกเรานี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะเข้าใจยากหน่อยเพราะมองพระองค์ไม่เห็นแต่ก็เชื่อเถิดถ้าหากว่าชีวิตการเป็นเยาวชนของเราฝังไว้ในความรักของพระองค์ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยในโอกาสที่ มิสซังของเราอยากให้เป็นปีเยาวชนด้วยคุณพ่อก็อยากจะขอพระองค์ที่ยังมีชีวิตอยู่นี้อวยพรพวกเยาวชนทุกคนนะครับขอบคุณครับ